สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับไฮไลท์ volleyball นะครับ เป็นการพบกันระหว่างราปิดบูคาเรสต์นะครับ ออกไปเยือนดินาโมบูคาเรสต์ ซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบ แปด ทีมสุดท้าย โดยคลิปนี้นะครับจะคัดเอาในช่วงที่เรียกว่า ยี่สิบสี่ สะอื้นนะครับ ก็คือทีมเจ้าบ้านเนี้ยได้ set point ไปก่อนในเซตที่สองนะครับ ก็คือออกนำไป ยี่สิบสี่ ต่อ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ทางทีมพรพันธ์นะครับ ราปิดบูคาเรสต์ในเสื้อสีขาวนะครับ ก็ไล่มาเป็น ยี่สิบ แล้ว เรามาชมกันเลยครับ ตอนนี้เซเซ่เสิร์ฟมาครับ เจ้าบ้านต้องการเพียงแค่คะแนนเดียวก็จะปิดเซตไปยังได้อยู่ครับ เจ้าบ้านยังเคาะข้ามมาผลักมา และก็เป็นทางราปิดบูคาเรสต์ครับได้แต้ม โค้ชเจ้าบ้านต้องขอเวลานอกเลย ออกนำมาดีๆนะครับ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยังได้อยู่นะครับ พรพันธ์เซตมาหัวเสา มาเรียเคาะข้ามมานะครับ เจ้าบ้านสามเมตรมาพรพันธ์ยกให้มาเรียตบมา ยังรับได้ครับเหนียวมากๆ แล้วก็เซเซ่เกี่ยวลูกนี้มาได้พรพันธ์ยกมาหัวเสาแล้วก็ตบมาครับ ยังรับได้อยู่ ซ้ำลงไปครับ ไม่พลาดครับ มาเรียนะครับ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง ครับ เซเซ่ได้เสิร์ฟต่อเสิร์ฟมาครับ แล้วก็ลงไปครับ โหโห อ่า เพื่อนร่วมทีมนะครับ ดีใจ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสาม ครับ อีกแต้มเดียวก็จะตามไปดิวได้ ส่วนเจ้าบ้านยังเป็น set point ครับ เสิร์ฟมาล้นๆมา พรพันธ์ยกมาให้มาเรียตบ แล้วก็ลงไปครับ โห มาได้ยังไงครับ สี่ set point ห้า set point เจ้าบ้านเอาไม่ได้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะสามารถกลับมาดิวได้นะครับสำหรับทีมราปิดบูคาเรสต์ เซเซเสิร์ฟต่อ ยกมาหัวเสาตบมานะครับ ขนานเส้นมาแล้วก็ได้แต้มไป เจ้าบ้านยังขึ้นไปที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสี่ ครับ เป็น set point อีกเช่นเดิมเป็นโอกาสของเจ้าบ้านครับ ลูกนี้ชิดเน็ตไปหน่อย ผลักมาก่อน พรพันธ์พุ่งรับได้ มาเรียตบมาติดบล็อกครับ แล้วก็ออกไป ยังไม่ยอมครับ ตามไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้า ดิวกันใหม่ครับ ต้องห่างกันสองคะแนนนะครับถึงจะจบเกม แล้วก็เสิร์ฟออกไป เจ้าบ้านก็เป็น set point อีกครั้งหนึ่งครับ ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า พรพันธ์เซตมาให้มาเรียตบ touch block ครับ ยังติดบล็อกอยู่ซ้ำมาลูกนี้ เจ้าบ้านงัดมาได้ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับลูกนี้ เป็นจังหวะ jump ball นะครับ ดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ฟาดเข้าไปตรงหน้าของเพื่อนเลยนะครับ นัสยานะครับโดนฝ่ามือของเพื่อนเข้าไป แต่เธออึดมากครับ ใจสู้มาก ลุกขึ้นมาเล่นต่อครับ ได้เสิร์ฟใหม่สำหรับเจ้าบ้าน ดินาโมเสิร์ฟมา เซเซ่รับได้พรพันธ์ยกมาให้มาเรียตบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกครับ ยังไม่เกมครับตามตีเสมอเป็น ยี่สิบหกต่อยี่สิบหก ครับ เจ้าบ้านตบมาแล้วก็ได้แต้มครับ set point อีกครั้งหนึ่ง ยกมาหัวเสาแล้วก็ตบนะครับ แล้วก็ล้นมา นัชยาครับเธอตบลูกนี้ ยังมึนๆอยู่นะครับ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเจ็ด ครับ ดิวกันต่อแล้วก็เจ้าบ้านก็ได้ set point อีกครั้งหนึ่ง ได้เสิร์ฟครับเจ้าบ้านดีนาโมเสิร์ฟมา แล้วก็ออกครับไม่นิดเดียวครับเกือบรับไปแล้ว ตามมาอีกครับ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปด ตามตลอดเลยนะครับสำหรับ ราปิดบูคาเรสต์ลูกนี้รับไม่ดีแล้วก็ตบสามเมตรมาแล้วก็วิ่งไม่ทันครับ ขึ้นไป set point อีกครั้งหนึ่งเจ้าบ้านเสิร์ฟมา พรพันธ์ยกมาหัวเสาเซเซ่ตบแล้วก็ touch block ออกไปครับ ยังไม่ยอมอีกครับ เหนียวจริงๆวันนี้อึดมากสำหรับราปิดบูคาเรสต์พรพันธ์ได้เสิร์ฟบ้างครับ เจ้าบ้านยกมาหัวเสาแล้วก็ตบ ติดบล็อกยังรับได้อยู่เคาะข้ามมาก่อนพรพันธ์รับได้ครับ มาเรียเคาะข้ามไป เจ้าบ้านสามเมตรแล้วก็ โหเสียดายครับลูกนี้ โค้ชเจ้าบ้านก็ลุ้นครับ set point อีกครั้งหนึ่งครับสามสิบต่อยี่สิบเก้า ไม่มันจริงๆครับ อะไรจะอึดได้ขนาดนี้ ยกมาเซเซ่ครับหายไปเลย ตามไปครับสามสิบต่อสามสิบแล้วเป็นเซเซ่ได้เสิร์ฟ เจ้าบ้านเครียดนะครับ ทำยังไงก็เอาไม่อยู่ครับเอาไม่ลง เซเซยกมาแล้วก็ไม่ข้ามครับ set point อีกครั้งหนึ่งของเจ้าบ้านครับ สามสิบเอ็ดต่อสามสิบลูกนี้พรพันธ์เล่นบอลเร็วครับโอ้โห ลูกนี้หายไปเลยแล้วก็เสิร์ฟมาสามสิบเอ็ดต่อสามสิบเอ็ด เสาเคาะมาเซเซ่พุ่งรับได้พรพันธ์เซตมาหัวเสาแล้วก็ตบ ทัดบล็อกโอ้โห ตรงนี้ครับตามไม่ทันครับโค้ชช่วยสนับสนุนอีกหนึ่งแรง เป็นการออกนำ ของ ราปิดบูคาเรสต์เป็นครั้งแรกครับนี่จังหวะโค้ชนะครับ เตะบอลทิ้งไปเลย นี่เจ้าบ้านยกมาแล้วก็ตบทัดบล็อกครับโอ้โหบล็อกได้ นัชยาครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ ตามมาอยู่ดีๆตอนนี้กลับมาชนะ อย่างสุดมันครับสามสิบสามต่อสามสิบเอ็ดไม่น่าเชื่อครับว่าจะเกิดขึ้นได้ครับ แหมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ